ฮะ โหอะไรเนี่ย Ravenfield ภาคลุยสงครามโลกครั้งที่1ตอนนี้ เรามาถึงด่านที่16แล้วนะครับเรากำลังติดพันกันในสงครามสนามเพลาะเลย สนามเพลาะที่ใหญ่มากแล้วก็ มหาโหดศัตรูมหาโหดมากเลยครับ เรากำลังทะลุผ่านสนามเพลาะไปที่ ในต่อนั้น ดูก่อนนะ ฮะอะไรเนี่ย ด่าน ATTACK IN TRENCHES World War 1 โอ้อะไรเนี่ยอาวุธศัตรูเฮ้ย ฮะรัสเซียมาไงเนี่ย อะไรเนี่ย ลายใหญ่เริ่มเทิมเลยแล้วก็เราเป็น เล่นเป็นฝ่ายอีเกิลฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ โอเค อาวุธเราเตรียมพร้อมบอท เราคนเรามีโอ้โห คนมีทหารประมาณ600นายฝ่ายศัตรูนะครับ เราลุยกันเลย ATTACK IN TRENCHES ไม่ใช่ Attack on Titan นะ โอเคเรามีปืนอะไร หาปืนลำกล้องปืน sniper โบราณกับปืนพกปืนเกเวอร์95 Marksman โอเค เราลุยเลยดีกว่าเพื่อน Attack in Trench จะแน่แค่ไหนจะไปทางไหนเพื่อน เฮ้ยกดไต่บันไดโอ้โอ้ยเมนตูด อะไรเนี่ย เฮ้ยกดอะไรเนี่ย มีอะไรศัตรูเฮ้ยอะไรเนี่ยไททัน รถถังไททันของศัตรู ถังซา sniper โอ้โหไม่โดนสักแน่ อายเขาเลย ศัตรูแนวหลัง ยิงโอ้ยโดนขาฮ่าเจ็บไหมล่ะเหลือนัดเดียว reloading ไปด้านหน้า sniper เป็นศัตรูไหม เห็นแล้ว หยอดไฟเฮ้ยช็อตใครก็ไม่รู้ ศัตรูกำลังบุกเข้ามา ศัตรูกำลังตุยหมดแล้ว อย่าลุก sniper เอา reload ไปที่แท่น sniper ยิงขา เฮ้ยตัว body shot sniper แนวหลังไม่โดนใครสักแผลเลย ระวัง อะไรเนี่ยโหเพื่อนกำลัง sniper โบราณเล็งด้านข้างนี่เลยเนี่ยยิง รถถังก็ศัตรูเยอะเหลือเกิน อย่าสัตว์หน้ากล้องเพื่อน ดีมากศัตรูมาด้าน ขวามือ โอ้โดนใครก็ไม่รู้เอ้ย แค่ล้มไม่ตายหรอกนะอันนี้โดนหัวตายแน่นอน เฮ้ยปืน เฮ้ยยิงนักเหรอ เฮ้ยช็อตไม่ใช่ พวกรัสเซีย โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหรถถังไททันไฟไหม้หมดแล้ว Headshot เฮ้ย ไม่ headshot ไม่ตาย ทางศัตรูระเบิดหมดโอ้โหกระจุยกระจายเอ้ยแก๊สมาตัดหลบไประวังเหม็น แก๊สพิษแก๊สพิษระวังศัตรูโป่ง ยิงเพื่อนฉันละโอ้ยแก๊สแก๊สแก๊ส ยิงเร็ว อะไรเนี่ยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เสียงดังน่ากลัวมาก sniper อยู่แนวหน้าแล้วระวัง Reloading แหนบกระสุน โอ้ละเฮ้ย ยิงเพื่อนฉันละโอ้โหเพื่อนเก็บ kill แย่ง kill หมดเลย ไอ้นี่ก็อยู่ใน สนามเพลาะระวัง reload กระสุนหมดโอ้ยแย่แล้ว ฝั่งนี้บ้าง ทหารรัสเซีย โดนขาโอ้ย body ครับ โดน โอ้โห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  เสียงดังเกินเพราะว่าสงคราม Headshot โอ้ เสียง เงียบไปแล้ว อันนี้ก็เล็งปืนโอ้ sniper แนวหลังยิงจนกว่ากระสุนหมด เราเป็น sniper เอากระสุนเหลือนัดสุดท้ายแล้ว sniper ยิงโอ้ headshot ใครไม่รู้เฮ้ยเหลือแต่ปืนพกเลยเดี๋ยวไปทางแก๊สมัสตาร์ดแก๊สเหลืองเหม็น แก๊สเอื้อ sniper อะไรดีเนี่ย นักสอ เดวิสนะ ไม่ดีกว่า1918บาเรตต้า สมัยก่อนมีปืน กลด้วยนะไปทางไหนเนี่ยโอ้หลงทิศ กระสุน บันได เป็นคนปืนกลแนวหลัง ยิงสาดเข้าไปโดนเพื่อนเนี่ย ระวังศัตรู บาเรตต้าปืนโบราณสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ศัตรูมันดอยลอยแอบนั่งหลังแล้วไม่มีทางแล้วนะ เจ็บไหมล่ะโอ้โหไม่ตายซะด้วย กระสุนปืนพก เบาเกิน ฝั่งนี้ไม่มีคนเลย ศัตรูลอยมาแอบฝั่งซ้ายแล้ว ศัตรูรัสเซีย โถมเข้าไปศัตรูโถมเข้ามาแล้วก็โถมเข้าไป ไป เก็บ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 โอ้โอ้แม็กโบราณปืน เดี๋ยวเราอยู่ด้านหน้า กระสุนหมด reloading โอ้เล็งยากก็ พอไหวอยู่ ปืนมีกระสุนใช้ได้ทั้งนั้นเหลือ68นัด โอเค รถถังไททันก็ใหญ่เริ่มเทิมเหลือเกิน ว้า sniper เฮ้ย บา ปืนบา anti armor โลฟอสบาซูก้าแบบโหด เฮ้ยทางไหน ทางโน้นทางโน้น ประตูทางไหน ลงทิศแล้วโว้ย โอ้ยเพื่อนก็มีเหมือนกัน ปืนบา automatic rifle โอ้โอ้ Blue Force ยิงกระจุยฮ่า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  โอ้เสียงโหดเหลือเกิน ระวังโอ้เจ็บ reload เอายิงไม่ออก ระฆังช่วยนะ ไปด้านหน้า บุ้มตายให้หมด มอบก่อน reload เฮ้ยโอ้ reload นานเหลือเกินกระสุนหมดแล้ว บา automatic rifle เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวโผล่หัวอย่าโผล่ นี่บานี่ automatic rifle เสียงแปลกๆเชียเอ้ยเสียงแย่แล้วเสียง bug หมอบในหลุม เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจังเลย เสียงเป็นประหลาด โลกนี้ bug แล้วเนี่ย ตอนนี้ automatic rifle หนักแน่น ทางโน้นก็มี กระสุน Reloading Blue Force Bazooka แบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตูมโดนอยู่ เติมกระสุนเรื่อยๆโกงไหมเนี่ย โอ้ Blue Force โอ้โอ้ยโดนตัวเองโอ้โอ้ยโง่ หมอบก่อนเราชนะสงครามครับ รถถังโหด เราชนะสงคราม ด่านที่ 16 Attack in Trench ได้แล้วนะครับ โอ้มีอะไร Air Strike มาช่วย ทำลายรถถังให้หมดโอ้โอ้โอ้ยาวโอ้เกือบทับหัว ชิบเป่ง เฮ้ยเกือบ รอดจากสงคราม มาโดน อันนี้ทับหัวก็ไม่สวยนะเพื่อน ยึดทองยึดทอง พยาบาลกอง อาวุธศัตรูทหารรัสเซีย เพียบเลย พวกเราช่วยกันยึดธงเร็ว ยึดฐาน ขอบใจมาก พวกที่เรียก airstrike มา ใครเรียกเนี่ย ไม่ จะปูนรางวัลให้มึงอย่างงามเลยเนี่ย ในฐานะผู้บัญชาการ โอเคครับ ในที่สุดเราก็ชนะด่าน Attack in Trench ด่านที่ 16 ได้แล้วนะครับ เฮ่อทีวี Sleepy Gamer จะไป ด่าน สนามเพลาะด่านไหนต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 17 นะครับ โอเค ยึดอาวุธเพียบเลย โปรดติดตาม Ravenfield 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 นะ